สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับคอมเพรสเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ แต่จริงๆเราจะอธิบายเกี่ยวกับไอตัว plug-in ที่ใช้กับไอตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์นี่ก็เป็น plug-in ของ Waves นะครับ ก็คือ แอล เอ ทู เอ แต่จริงๆมันก็จะเป็นถ้าเป็นอย่างมิกเซอร์ใน Midas ของเราก็เป็น Stereo Resource Compressor ตัวนี้แหละครับผมคือหลักการทำงานของมันก็คือจริงๆไอตัวนี้มันทำง่ายนะ คือเราก็ปรับ balance gain Input Output แล้วก็ปรับดูว่าเราจะให้มันคอมเพรสเซอร์เท่าไหร่ จะไม่ให้เป็นคอมเพรสเซอร์หรือเป็น limiter อะไรประมาณนี้ คือ อ่าหลักการทำงานของมันมันจะไม่มีตัวให้ปรับพวก threshold อ่า ratio release detect อะไรอะไรพวกนี้นะ attack ค่า attack อะไรต่างๆ มันไม่มีให้ปรับ เพราะว่ามัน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 ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับผม คือต้องต้องเล่าก่อนว่าไอ้คอมเพรสเซอร์ตัวนี้คือคนใช้เยอะมาก เขาจะใช้ในการอ่า control คอมเพรสเซอร์เสียงอ่าพวกไมค์พวกอ่าเครื่องดนตรีหรือว่าอะไรต่างๆ แต่หลักๆ แล้วก็จะจะใช้กับไมค์นี่แหละครับผม อ่ารู้สึกว่าเท่าที่ผมอ่า รู้ข้อมูลมาเนี่ยมันรู้สึกว่ามันน่าจะมี sound engineer คนหนึ่งแต่จริงๆเขาคนนี้เขาไม่ได้เป็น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  sound engineer หรอกเขาเป็น engineer ดูแลระบบอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมทีนี้เขาได้รับหน้าที่ไปอยู่อ่าใน อ่าระบบ ถ่ายทอดออกอากาศครับผมทีนี้ในในในสถานีวิทยุมั้งประมาณนี้แหละผมก็ไม่แน่ใจทีนี้พอเขาไปอยู่คลื่นสถานีวิทยุไหมสมัยก่อนเนี่ยคือแบบว่าเครื่องมือมันมันก็ไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมบางรายการมันก็ดังเบา มันก็เบาบางรายการมันก็ดังมากๆอะไรมันมันไม่มีความอ่า อ่าเขาเรียกว่าเอ่อ เสียงเนี่ยมันไม่เสมอกันทุกทุกทุกรายการเลยเปล่าเขาต้องคอยปรับ gain อยู่ตลอดปรับอยู่ปรับอยู่ตลอดให้เพื่อให้เสียงออกอากาศมัน smooth ใช่ไหมมันมันดังเท่าๆกันทีนี้เขาก็เลยคิดคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ขึ้นมาครับผมในการในการจัดการในในในเรื่องของเสียงครับผมอ่ะก่อนอื่นเราก็มาดูในส่วนของโปรแกรมกันเลยก็เหมือนเดิมครับเราก็ไปที่ track ครับผมเสร็จแล้วก็ plug-in ตรงนี้ก็ insert ขึ้นมา กด browse ทีนี้ก็ ไปที่ vendor ก็ได้ถ้าไปที่ vendor มันจะเยอะไปหรือเปล่า แหว ปึ๊บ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 โอ้มันน่าจะชื่อ แอล เอ ทู เอ มั้ง แอล เอ ทู เอ แอล เอ ทู เอ โอ้โหเยอะมากปึ๊บปึ๊บปึ๊บสเตอริโอเออปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แอล เอ ทู เอ อ่ะเอาสักตัวก็ได้มันเป็นมี V วี เอส ที สอง กับ วี เอส ที สาม ครับผมเอาแบบ mono นี้แล้วกัน ก็ double click ขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งมันโหลดก่อนอ่าหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็นเหมือนตัวเมื่อกี้ครับผม อ่าหลักการทำงานของมันก็คืออ่ามันก็จะคอมเพรสเซอร์เหมือนคอมเพรสเซอร์ทั่วไปเลยแต่ว่าค่าค่ารู้สึกว่าค่า Attack เนี่ยมันจะเร็วมากๆครับผมคือเสียงมาปุ๊บมัน Attack มันก็กดทันทีเลยครับผม อ่าเวลาเวลาหลักการทำงานของมันเดี๋ยวผมจะ play ให้ดูนะ
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
ครับผม คือจริงๆมันก็จะเหมาะกับพวกเสียงบรรยายเสียงอะไรประมาณนี้แต่ว่าจากจากคลิปเมื่อกี้ก็คือมันอาจจะเบามัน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 ยังยังไม่ได้กดมันมันยังไม่ถึงจุดมันใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะลองกดกดกดมันดูว่ามันทำงานแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไง
รายการ
อืมมันน่าจะหมุนไปทางด้านนี้ปุ๊บว่าเราจะกดเท่าไหร่
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าก็จะประมาณนี้ครับผม
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าเดี๋ยวผมจะเพิ่ม gain input มันขึ้นมาหน่อย
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าน่าจะพอได้แล้ว
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าเกิดเราเอา Plug-in ออกนะปุ๊บไม่ใช้งานมัน
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าเสียงมันอาจจะเบาไปหน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่มขึ้น
รายการครัวมหัศจรรย์ รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาปรับที่คอมเพรสเซอร์ก่อนนะ อ่าเมื่อกี้เราเร่ง Input ไปเยอะเกิน
รายการครัวมหัศจรรย์
อ่าเราก็จะลด Input มันลงหน่อยหน่อยนึง
รายการครัวมหัศ รายการครัวมหัศ รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าทีนี้ปุ๊บเราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่างการที่ไม่ไม่ไม่ใส่ Plug-in ตรงนี้เข้าไป
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าคืออันนี้มันจะเหมาะกับกับคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมี range dynamic แบบ เยอะๆน่ะคือแบบบางทีอยากอยากโหลเบาก็เบาอีกแรงก็แรงอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็เหมาะกับกับพวกเสียงบรรยายหรือเสียงอะไรพวกเนี้ยคือบางคนแบบ อ่าห่างไมค์หรือว่าเสียงแบบอยู่ดีๆเบาเบาอยู่ดีๆอยากมาแรงก็แรงอะไรประมาณเนี้ยคือพอพอพอเวลาเขาพูดเบาใช่ไหมไอ้คอมเพรสเซอร์มันก็จะดึงขึ้นมาปกติมันก็จะมีตัวโน้ตตัวอะไรพวกนี้ฟังชัดเจนพอเวลามันมาแรงๆมากๆมันก็จะกดลงทันทีเลยมันจะทำให้อ่าเสียงเนี่ยมันมีระดับที่อ่าเท่าๆกันมันมีระดับที่ที่เท่าๆกันมันก็จะทำให้คำทุกคำน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับผมแล้วลองลองเพลย์ฟังดูนะตอนที่เราไม่ใส่ Plug-in
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่า
เจาะลึกเคล็ดลับสินค้า
เดี๋ยวลึกเคล็ดลับเนี่ยเห็นไหมมันอาจจะลงลงต่ำลงลงลงต่ำนิดนึงแต่จริงๆอ่ามัน นักนักพากย์สารคดีไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่หรอกส่วนมากจะเป็นนักพากย์กีฬาบางคนนะบางคนก็ไม่ได้ทุกคนที่ที่เสียงแบบอยู่ดีๆก็แรงอยู่ดีๆก็เบาอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็จะจะใช้ Plug-in ตัว แอล เอ ทู เอ ของ Wave ตัวเนี้ยในในการช่วยจัดการเรื่องเสียงครับผม อ่าอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเรา on Plug-in เข้าไป
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
เห็นไหมเคล็ดลับเคล็ดลับอะไรพวกนี้เสียงมันจะเด่นชัดออกมาเลยครับผมทีนี้พอเรา mix เข้าไปเนาะ
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าทีนี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่ plug-in เข้าไปล่ะ
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าเห็นไหม
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิ
หลังคำว่าเคล็ดลับเห็นไหมมันจะถ้าเกิดเราเราเราไม่ได้ใส่ plug-in นะมันจะคำมันจะวูบลงไปวูบลงไปแล้วก็ดึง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 จนจบตอน คำแรกเนี่ย
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มา
รายการครัวในมหัศจรรย์รายการครัวในมหัศจรรย์วันนี้เห็นไหมมันก็จะพุ่งขึ้นมาแต่พอเสร็จแล้วมันก็จะ ต่ำลงไปผมว่าอาจจะขึ้นอยู่กับเสียงของของของนักพากย์มันอาจจะหมดไปเพราะว่าตอนแรกอาจจะพุ่งไปเยอะหน่อยทีนี้พอคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ใช่ไหมมันก็จะมันก็จะดึงเสียงพวกต่ำๆหรืออะไรพวกนี้ขึ้นมาส่วนไอเสียงที่มัน ดังแรงจนเกินไปก็ปกติธรรมชาติของคอมเพรสเซอร์มันก็จะกดลงไปใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เสียงมันดูชัดทุกคำชัดทุกโน้ตไอเนี้ยมันจะเหมาะกับเสียงผู้บรรยายนะผู้บรรยายไอเสียงตัวละครต่างๆอาจจะไม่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 ค่อยอันนี้เท่าไหร่เพราะว่าเสียงเสียงตัวละครต่างๆมันก็จะมีมีแรงมีเบาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเสียงบรรยายเนี่ยค่อนข้างที่แบบอาจจะเป็นต้องเป็น monotone ไปหน่อยอาจจะแบบต้องให้มันชัดทุกคำแล้วก็แบบ อ่าเวลาเราพูดอย่างเงี้ยต้องต้องต้องได้ยินอย่างชัดเจนอะไรประมาณนี้ครับผม
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
นี่ อ่า
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าสินค้าเคล็ดลับ อย่างละเอียด รายการ ครับละเอียดอ่าแต่ถ้าใส่ใส่ F ใส่อ่า plug-in ตัวนี้เข้าไปนะ
รายการครัวมหัศจรรย์ในวันนี้มาเจาะลึกเคล็ดลับสินค้ายอดฮิตของร้านมูจิรุชิอย่างละเอียด
อ่าสินค้าแบบอย่างละเอียดทีนี้อันเนี้ยผมอาจจะกดแรงๆหน่อยเพื่อให้เห็นชัดเจนว่าว่าอ่าคอมเพรสเซอร์ไอตัว แอล เอ ทู เอ ตรงเนี้ยมันทำงานยังไงนะครับก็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 จะให้ให้แต่ว่าพอเราเอาไปใช้จริงๆนะมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะไปปรับ Input กับ Output เนี่ย balance กันยังไงส่วนพวกค่า Attack Release หรืออะไรพวกนี้มันไม่มีให้ปรับอยู่แล้วเพราะว่ามันฝังเข้าไปแต่ว่าจริงๆไอตัวตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะถ้าเป็นตัวฮาร์ดแวร์มันนะรู้สึกว่ามันน่าจะจะราคาเยอะ พอสมควรเหมือนกันทีนี้ไอตัวค่าย Waves เขาก็เลยไปไปไปจำลอง plug-in ตรงนี้เพื่อเอามาใช้แต่ว่าพอพอมาใช้เออมันก็สมจริงอยู่เหมือนกันนะก็เหมือนเหมือนกันกับไอตัวตัวตัวนี่แหละของของ Midas มันก็เป็นเหมือนกันคือจริงๆไอตัวตัว Stereo License อ่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ผมก็ใช้ผูกกับอยู่กับระบบออกอากาศภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับผมก็เหมือนผมเหมือนผมพูดเดี๋ยวผมจะพูดเบาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งคุณได้ยินหนึ่ง สอง สามแต่ทีนี้พอพอหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ไม่ได้ใช้มันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง อะไรประมาณเนี้ย อ่ามันก็จะช่วยมันก็จะช่วยในในเรื่องจัดการของเสียงให้เสียงมันมีระดับที่อ่าเท่าๆกันครับผมก็สำคัญมากกับระบบออกอากาศของเราครับผมไอตัวตัวที่อยู่ใน Midas ตัวเนี้ยอ่าผมก็จะไปผูกไว้กับอ่า pair หนึ่งภาษาไทยสุแล้วก็ pair สองภาษาอังกฤษให้ระดับเสียงเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่เราอ่าต้องการให้มันอยู่ก็อยู่ที่อ่าประมาณลบสิบสอง ดี บี เอส อะไรประมาณนี้ครับผมก็สรุปแล้วก็คืออ่า plug-in ตัวนี้เหมาะกับเหมาะสำหรับเสียงบรรยาย ถ้าเกิดเสียงบรรยายเนี่ยเรา insert plug-in มาใช้ได้เลยครับผมระดับเสียงแล้วก็คำพูดตัวโน้ตอะไรต่างๆ มันก็จะชัดเจนครับผมในคลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานอ่า plug-in ของ Waves ก็คืออ่า ซี แอล เอ ทู เอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ